มึงรู้ไหมว่าก่อนจะมียางลบอย่างทุกวันนี้ มนุษย์เราเคยใช้ของแปลกๆในการลบรอยดินสอมาก่อน บางคนใช้ขี้ผึ้ง บางคนใช้หินทราย แต่ที่ฮิตที่สุดคือขนมปังบดละเอียด เพราะขนมปังสามารถดูดผงกราไฟต์ในดินสอได้ดีมาก ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่ในยุคศตวรรษที่ 18 นั่นถือเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดแล้ว จนกระทั่งปี 1770 นักวิทยาศาสตร์ชื่อโจเซฟ ฟิสลีย์ คนเดียวกับที่ค้นพบออกซิเจน ดังบังเอิญพบว่าวัสดุจากต้นไม้เมืองร้อนชนิดหนึ่ง ลบรอยดินสอได้ดีกว่าขนมปัง วัสดุนั้นคือ ยางธรรมชาติ ต่อมาชาร์ล กูดเยียร์ก็เผลอค้นพบกระบวนการที่เรียกว่า Vulcanization ทำให้ยางเหนียว ทน และใช้งานได้ดี จึงประยุกต์มาใช้เป็นยางลบอย่างทุกวันนี้ สรุปจากขนมปังแห้งที่เคยใช้ลบรอยดินสอ ก็ค้นพบยางธรรมชาติและพัฒนามาเป็นยางลบ จึงกลายมาเป็นเครื่องมือที่ดีกว่า ทนกว่า จนกลายเป็นคู่ของดินสอที่เราใช้กันอย่างทุกวันนี้